สวัสดีครับผมวันนี้ก็เข้ามาในสวนชาวบ้านนะครับ แล้วก็มา ดูช้างนะครับผมเห็นว่าลงในสวนนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับผม นี่ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยแล้วก็ตอนนี้นะครับประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆแล้ว เรากำลังขึ้นภูเขาอยู่นะครับผม วันนี้เราจะ มาตามดู พ่อใหญ่นะครับผม แล้วก็ซึ่งตรงนี้เป็นสวนชาวบ้านนะครับอยู่ใน ป่าปาล์มนะครับผม อันที่จริงการซุ่มดูช้างนะครับผมต้องมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ด้วยนะครับผม ผมก็ได้ศึกษาแล้วก็ ใช้โดรนบินดูพื้นที่นะครับว่าช้างอยู่ตรงไหน นะครับ
กินได้นิดนึง
เห็ดอะไร
เออไปกินได้
เห็ดจูน น่าจะเป็นเห็ดจูนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินแบบสังเกตการไปภูเขาลูกนู้นนะครับ เท่าที่ผมทำแผนที่นะครับผมช้างเขาลงมา ริมห้วยแล้วก็เข้าไปในอีกภูเขาหนึ่งแต่เราจะลัดขึ้นทาง ป่าปาล์มนะครับผม ที่จริงมันเป็นวันหยุดของผมนะครับวันนี้ แต่ถือโอกาส อ๋อถ่ายคลิป ส่องช้างนะครับผม แล้วก็อยากจะรู้ว่าช้างมีกี่ตัวด้วยฝูงนี้ แล้วก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนที่ไม่รู้นะครับผมคอมเมนต์มาว่าเป็นช้างบ้านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมช้างป่า นะครับ ช้างป่านะครับผมการที่เราจะเข้าไปถ่ายได้นะครับเราต้องรู้สังเกตพฤติกรรมของช้างฝูงนี้ก่อนนะครับหรือโขลงนี้ เราต้องรู้พฤติกรรมของช้างนะครับไม่งั้น เราจะไปเข้าซุ่มดูไม่ได้นะครับผมช้างอาจจะวิ่งออกมาทำร้าย ชาวบ้านหรือว่าผู้คนได้ที่ผมสังเกต ดูนะครับช้างโขลงนี้นะครับพฤติกรรมไม่ก้าวร้าวนะครับผม แต่เราอย่าไปทำเสียงดังหรือว่าทำให้เขาตกใจนะครับ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะ วิ่งไม่ทันนะครับผม การที่ผมขึ้นภูเขาลูกนี้นะครับผมอยากให้อยู่ที่สูง แล้วก็ใช้กล้องซูมดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้คือผมนั่งพักอยู่นะครับผม พื้นที่โดยรอบนะครับจะเป็นป่าดงดิบนะครับผมมีสิงสาราสัตว์ครบเลยนะครับทุกชนิดนะครับ ก็ จะเห็นสวนชาวบ้านคือเพียงเล็กน้อยเองนะครับผมอยู่ตีนภูเขานะครับที่เหลือก็เป็นป่าดงดิบทั้งนั้น ตอนนี้ก็คือมี เอฟ ซี ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเวลาเขากรีดยางเขากรีดกันยังไงนะครับผม ก็พื้นที่บางแปลงนะครับผมก็ไม่ได้สามารถกรีดได้นะครับเพราะว่าช้างออกมาหากิน แต่บางสวนนะครับผมหรือว่าบางแปลงนะครับ ชาวบ้านบางคนบางกลุ่มนะครับเขาสังเกตพฤติกรรมช้างรู้นิสัยช้างเขาก็เลยกล้าตัดหรือว่ากรีดยางพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ช้างป่านะครับผมบางครั้งเราต้องเวลาศึกษาเราก็ต้อง อ่าอยู่ อย่าให้ลมพัดไปทางช้างนะครับผมเราต้อง เขาเรียกว่าต้องดูทิศทางลมให้ดีนะครับต้องอยู่ใต้ลมเอาไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะพลาดได้ครับผมโอเคเดินเท้ากันต่อ ใบเหลียงนะครับผม นี่ ใบเหลียงสวยมาก ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเรามาซุ่มฟังอยู่นะครับ นี่เราเจอโขลงช้างแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับได้ยินเสียงหักลำไผ่นะครับผม นี่นี่ตรงนี้ ที่มือผมนะครับ อยู่ริมป่านะครับผม เดี๋ยวเราจะซุ่มดูให้ มันลงมาข้างล่างนะครับผม ลงมากินน้ำ มา ช้างก็ได้สาบผมนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบลงก่อนนะครับผม คือวันนี้เขา ไม่ออกมาให้ดูนะครับ ดังลั่นเลย เขาขู่หักไม้ไผ่นะครับ วันนี้เขาไม่ลงมากินน้ำ โอ้ ตรงนี้นะครับพื้นที่ยังสมบูรณ์นะครับผม ยังมีต้นเต่าร้าง อ่าไม้ไผ่นะครับผมตอนนี้ที่ผมเห็นเขากินนะครับไม้ไผ่แล้วก็ต้นเต่าร้างนะครับผม ก็หมากของชาวบ้านนะครับ เขาเดินผ่านเขาจะกินต้นแก่ๆนะครับผม แล้วก็จะมีต้นเต่าร้างอยู่ในริมลำธารเยอะมาก ปลายห้วยหรือว่า บนป่าใส นะครับ หัวป่ายางป่าปาล์มของชาวบ้านนะครับผม ก็โห เวลาเขาขู่ครั้งหนึ่งก็ ทำเอาขาสั่นนะครับผม ผมมา วันนี้มาเฝ้าตั้งแต่ ตอนเที่ยงนะครับ ก็ไม่ได้เห็นตัวเลยวันนี้นะครับ ผมย่องเข้าใกล้ที่สุดแล้วนะครับวันนี้แต่มันบังกอไผ่นะครับไม่สามารถ ถ่ายได้นะครับผมเข้าใกล้ผมว่าระยะน่าจะประมาณสักหกสิบเมตรน่าจะได้อยู่นะครับวันนี้ ตอนนี้ <laughs> นะครับผมบางเนี่ยแปลงนี้ครับผมเขามาตัดปาล์มนะครับ ต้องวิ่งนะครับผม คือช้างป่าลงมา ผมจะไม่เข้าไปในป่านะครับจะอยู่รอบๆอ่าริมสวนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราอยู่ริมสวนเราก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขานะครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ในป่าเท่ากับเราไปรบกวนเขา ก็เลย อยู่ในสวนดีกว่านะครับซุ่มดู แต่เสียงขู่ครับน่ากลัวมากเมื่อตะกี้นะครับหัก เหมือนจะวิ่งมาหา อ่ากลิ่น ของผมนะครับผมกลิ่นสาบผู้คน ฮะ อืม เขาจะหักต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม ที่ถ้าเราจะเลือกนอนซุ่มดูพวกช้างป่าแบบนี้เราต้องนอนต้นไม้สูงแล้วก็ใหญ่ เหมือนต้นยางเล็กๆแบบนี้หมดสิทธิ์นะครับผมหักหมดนะครับแบบนี้ไม่เหลือ <coughs> ต้องต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่เท่านั้นนะครับ วันนี้มันเกือบจะค่ำแล้วด้วยนะครับผมเกือบจะมืดแล้ว ถ้าไม่มืดผมก็ยังนั่งส่องดูวันนี้ผมจะอยากจะรู้ ว่าที่จริงอะทั้งฝูงมันจะ ทั้งหมดเลยนะครับมันจะยังกี่ตัวนะครับผม เมื่อคลิปก่อนผมก็ นับได้ไม่กี่ตัวนะครับแต่ อยากจะรู้นะครับเพราะมันมีสองโขลงใหญ่ๆนะครับผม มันจะมีโขลงหลังจะตามมาด้วย ก็ ตอนนี้เราก็เดินลงมา อีกซี่เขาหนึ่งนะครับ นู้นรถเครื่องผมจอดอยู่นู่น โอ้โห ขู่น่ากลัวมากเลยนะครับช้าง ที่จริงนะครับที่ผมมามาถ่ายช้างนะครับผมก็อยากอ่า เก็บภาพนะครับผมบันทึกไว้ว่า โขลงแต่ละโขลงนะครับยังกี่ตัว แล้วก็ปีนี้มันจะมีลูกกี่ตัวนะครับผมแล้วก็ มีตัวใหญ่ตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวนะครับผมก็เท่าที่ผมดูวันนั้นนะครับ ที่ผมถ่ายภาพไว้ก็มีสี่ตัวนะครับผมมีตัวผู้ มีตัวเมียสามนะครับผมตัวผู้ลูกตัวเล็กนะครับหนึ่งตัว แล้วก็เห็นน้าเขาบอกนะคนจัดยางเขาบอกว่ามันยังอยู่บนป่าอีกสามตัวนะครับ เป็นเจ็ดนะครับผมแต่โขลงหลังอ่ะประมาณห้าเอ้ยแปดตัวนะครับผมทั้งหมดมันสิบ สิบห้าสิบหกตัว นะครับแต่ผมอยากจะรู้ผมจะถ่ายภาพเก็บไว้ ว่ามีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวแล้วก็อายุคืออ่า รูปร่างลักษณะโตเท่าไหนแล้วก็ จะมีตัวเล็กตัวใหญ่กี่ตัวเท่านั้นจะเก็บไว้นะครับผม ก็อยากจะศึกษาครับตอนนี้ก็ได้ถ่ายรูปภาพสัตว์ อะไรพวกนี้เก็บไว้เยอะแยะเลยนะครับผม ก็ชอบในการ อนุรักษ์นะครับผม อนุรักษ์สัตว์อนุรักษ์ป่านะครับผม แล้วก็เมื่อก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube หรือว่าผมจะได้มาทำงานประเภทนี้นะครับผมเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมก็ อ่าเคยนะครับผมเคยยิงกระรอกอะไรพวกเนี้ยกินนะครับสมัยก่อนช่วงนั้นคือลำบากมาก เป็นคนคือต้องทำงานจ้างเร่ร่อนนะครับผม ทำงานจ้างทั่วไปนะครับ ให้เขาให้ถางป่าก็ถางป่านะครับผมข้าวสารไม่มีจะกินนะครับ ช่วงนั้นจำเป็นจริงๆแต่ตอนนี้นะครับคือ อะไรอนุรักษ์ได้ก็อนุรักษ์ไว้นะครับผมเพราะว่า สัตว์จะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับผม ช้างนะครับ ที่เขาลงมาจากป่านะครับมาสวนชาวบ้านเขาก็ ไม่ได้มาทำลายพืชผลที่ เขาได้ผลผลิตนะครับผมส่วนมากจะเป็นต้นหมากนะครับหมากแก่ ต้นกล้วยนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับผมที่มาทำลาย ส่วนต้นทุเรียนไม่มีนะครับฝ่ายนี้ไม่มีเลย ไม่ได้ทำลายต้นทุเรียนนะครับ ก็ ส่วนเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าให้พกลูกบอลบ้างนะครับ ลูกประทัดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับผม ช้างป่าฝ่ายบ้านผมนะครับ ถ้าจุดลูกประทัดนะครับเขาจะวิ่งเข้าใส่นะครับผม วิ่งเข้าใส่เลยนะครับเป็นเรื่องที่แปลกแล้วกองไฟก็ไม่ได้นะครับกองไฟนี่คือถ้าจุดปุ๊บเขาจะ มาหากองไฟนะครับแล้วก็ใช้เท้ากระทืบกองไฟจน แตกหมดเลย โอ้มันแปลกมากนะครับเพื่อนๆสิ โอเค วันพักผ่อนของผมก็ ประมาณนี้นะผมซุ่มดูสัตว์เหมือนไม่ได้พักผ่อนนะครับ แต่ก็สบายใจดีนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เก็บภาพถ่ายภาพนะครับ เก็บบันทึกไว้นะครับ ถ่ายเก็บไว้ความทรงจำดีๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ชอบฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เด็กในหมงด้วย คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเข้าป่าตรงไหนนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าอยากให้เด็กในหมงทำอะไรเกี่ยวกับในป่านะครับผม ส่องสัตว์ขัดห้าง นอนป่าผูกเปลนะครับผมแคมปิ้งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ อ่าแล้วเดี๋ยวลืมไปนะครับผม ใครที่อยากให้ผมไปเที่ยว พื้นที่ป่าจังหวัดของ พี่ๆท่านๆเพื่อนๆนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็อยากให้พี่ๆท่านๆเพื่อนๆ เป็นคนนำพาไปนะครับ อยากให้มีคนรู้จักในสถานที่ตรงนั้นนะครับผม แล้วก็จะได้เข้าไปนอนในป่าแบบสบายใจนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อน